เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกหนทุกแห่งทุกแขนงทุกแขวงและทุกตำบลด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่กับผม
Okay.
SkyperCh นะครับผมไม่ได้จะมาเล่นเกมอะไรทั้งนั้นนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์เกมมิ่งชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมได้สั่งซื้อมานั่นก็คือคีย์บอร์ดตัวนี้นั่นเอง เป็นยี่ห้อของ EGA นะครับผม Type K4 เป็น TKL 60% keyboard นั่นเองก็คือ 60% ในที่นี้หมายถึงรูปร่างที่มันมีอยู่ตามในรูปนี้เลยครับคือ
Okay.
60% ของคีย์บอร์ดนั่นเองเท่ากับว่ามันตัดฟังก์ชัน F1 ถึง 12 ออกไป และก็ซ้ายขวาที่อยู่ตรงนี้แล้วก็numpad ออกไปนะฮะเหลือเท่ากับเหลือแค่นี้คือ 60% นั่นเองนะครับผม
Okay.
ซึ่งข้อดีของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่ใหญ่เทอะทะหรือรกโต๊ะหรือว่าสำหรับคนที่มีโต๊ะคอมที่เล็ก และรู้สึกว่ามันแบบ ไม่กว้างพอที่จะใช้คีย์บอร์ดตัวปกตินะฮะผมซึ่งมันก็อาจจะ รกไปนิดนึงหรือว่ามีพื้นที่แคบนะฮะผมสำหรับคนที่ทำงานแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากหรอกครับแต่สำหรับคนที่เล่นเกมแน่นอนนะครับผมไอ้ตัวนี้เนี่ยสำคัญมากนะฮะเวลากวาดเมาส์ซ้ายขวาซ้ายขวาเวลา
Okay.
ชนคีย์บอร์ดทีนี่หัวร้อนเลยครับผมซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมคุณเห็นอะไรนี่ไหมครับ ใช่ฮะมันมีฟังก์ชันบลูทูธนะครับผมซึ่งเอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ทั้งหมด
Okay.
4 อุปกรณ์นะครับผมสามารถเซตไว้ในตัวคีย์บอร์ดได้นั่นก็คือที่เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 นี่นั่นเองนะครับผมสมมติว่าคุณอยากเชื่อมคอมคุณเอาไว้เลข 1 เชื่อมโทรศัพท์ไว้เลข 2 เชื่อมแท็บเล็ตไว้เลข 3 ก็ได้นะครับผมหรือโน้ตบุ๊กไว้เลข 4 อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งเวลาถ้าคุณจะเปลี่ยนฟังก์ชันหรือจะไปเชื่อมกับตัวอื่น คุณก็แค่กด ฟังก์ชันตัวที่ 2 ซึ่งฟังก์ชันตัวที่ 1 อยู่ตรงนี้ ฟังก์ชันตัวที่ 2 จะอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งเป็นการกด ฟังก์ชันและกดตัว 1 ครั้ง หรือว่ากดเลข 2 ครั้งก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดของบลูทูธของตัวที่เราเชื่อมต่อของตัวนั้นๆนะฮะผมคงไม่งงกันนะครับเรามาดูด้านหลังกล่องกันเลยครับผม ซึ่งผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่นักรีวิวนะครับผมบอกข้อมูลไปอะไรไม่ครบตกหล่นยังไงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมซึ่งผมไม่ใช่นักรีวิวนะครับผมมีข้อมูลบางอย่างที่ดูจากรีวิวมาแล้วก็พอรู้อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นยี่ห้อของ EGA นะฮะผมเป็น TKL keyboard 60% นั่นเองมีบลูทูธนะครับผมมีฟอนต์ภาษาไทยอยู่ในตัวคีย์บอร์ดนะฮะซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้ที่ผมสั่งมานะครับผมเป็นสีดำนะฮะมันจะมีอยู่2สีก็คือสีขาวและสีดำสีขาวนี่ผมจะบอกว่าสวยมากแต่ว่าผมไปหาซื้อแล้วของมันหมดขาดตลาดนั่นเองครับผมซึ่ง คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมจะมีสวิตช์อยู่เป็น 2 รูปแบบนั่นก็คือ Blue Switch และ Red Switch นะครับผม
Okay.
หลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วสวิตช์มันเป็นยังไงมันเกี่ยวข้องกันได้เหรอซึ่งรูปร่างของหน้าตาสวิตช์จะเป็นแบบนี้นะครับ Red Switch ก็อย่างที่เห็นเลยครับเป็นสีแดง Blue Switch ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผมซึ่งผมจะบอกข้อแตกต่างถึง 2 สวิตช์นี้ให้ฟังนะครับผมว่า Blue Switch เนี่ยค่อนข้างจะเป็น Blue Switch คือสวิตช์จะเอาออกทุย เอาใหม่ ซึ่ง 2 สวิตช์เนี่ย blue switch ค่อนข้างที่จะมีเสียงนะครับผมลั่นพอสมควรนะฮะเวลากดก็จะดังกิ๊กก๊อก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 นะครับผมอย่างที่ ได้เห็นสตรีมเมอร์หรือใครหลายๆคน review ไปนะฮะมันจะดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่ถ้าเป็น
Okay.
red switch นะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเสียงดังชอบเงียบๆชอบแบบ เงียบที่สุดที่จะเงียบได้อะไรประมาณนี้ red switch ตอบโจทย์ครับผมเพราะว่า red switch เนี่ยจะกดแล้วไม่มีเสียงเลย จะมีเสียงก็แค่ปุ่ม ไปกระทบกับแผง keyboard แค่นั้นจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่ถ้าเป็น blue switch จะมีทั้งเสียงของสวิตช์ที่กดลงไปกับปุ่มสวิตช์ไปกระทบกับแป้นพิมพ์นั่นเองนะฮะผมซึ่งผมมีตัวอย่างคร่าวๆนะครับผมเป็นตัวนี้นะฮะที่ผมใช้อยู่เป็น
Okay.
Razer Black Widow 2019 นะครับผมตัวนี้ไม่ใช่ Blue Switch นะฮะแต่ว่ามันจะเป็นสวิตช์ของ Razer โดยเฉพาะเลยนะครับก็คือเหมือนเป็น Blue Switch แต่เป็นของ Razer เขาทำเอง ซึ่งตัวนี้เป็น Green Switch นะฮะก็คล้ายๆ Blue Switch นี่แหละแต่อาจจะเสียงเบากว่านะครับเราไปฟังเสียงกันเลยนะครับผมมันจะคล้ายๆ Blue Switch นะฮะฟังเลยครับ นี่นะครับผมมันจะคล้ายๆ
Okay.
Blue Switch นะฮะซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับอาจจะลั่นกว่านิดนึงนะครับผม ก็สำหรับภายในภายนอกกล่องนะครับพูดผิดอีกแล้ว ก็สำหรับภายนอกกล่องนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะฮะผมซึ่ง ผมขอตัดไปในช่วงที่ผมเปิดดูในกล่องหรือว่าเอาตัวคีย์บอร์ดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปกันเลยครับ let's go เอาละครับก็มาต่อกันเลยนะครับผมด้านในกล่องนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ออกมาให้ประมาณนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวหนีบ key switch ตัวหนีบ ปุ่ม keyboard นั่นเองนะครับเอาเวลาแบบเราอยากจะเปลี่ยนปุ่มอะไรเงี้ยเราก็เอาตัวนี้นะครับหนีบลงไปนะครับผม
Okay.
ซึ่งก็อันนี้จะเป็นคู่มือเอาไว้บอกว่าปุ่มไหนกดอะไรยังไงนะครับผมซึ่งด้วยความที่มันเป็นมินิ keyboard นะครับผมเวลาจะกดฟังก์ชัน
Okay.
F11 ถึง 12 หรือว่า numpad หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมเขาจะบอกเอาไว้อยู่ตรงนี้นะครับเหมือนเขาแบบเป็นปุ่มเดียวที่มี 2 การกดนะครับหรือว่ากด 1 ครั้งแล้วมี 2 ฟังก์ชันอยู่ในตัวนะฮะประมาณนี้นะครับผมซึ่งคู่มือเขาจะมีบอกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนแรกเขาจะมีถุงซีลขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับสวมคีย์บอร์ดเอาไว้นะครับผมดึงออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
Okay.
ส่วนกล่องตัวนี้เป็นกล่องของสายในการเชื่อมต่อใช่ครับผมฟังไม่ผิดนะฮะไอตัวนี้เป็นสายเชื่อมต่อของคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะซึ่งหากใครไม่ได้อยากจะใช้บลูทูธก็ นี่นะฮะใช้สายเสียบ แต่ถ้าใครอยากจะใช้บลูทูธก็ไม่ต้องเสียบสายก็ได้แต่ว่าเวลาแบตหมดคุณก็ต้องชาร์จนั่นเองนะครับผมซึ่งคุณก็ต้องชาร์จผ่านสายตัวนี้เป็น USB Type C นั่นเองนะครับโฟกัสหน่อยดินี่นะฮะเป็น USB Type C นะฮะผมซึ่ง
Okay.
การเชื่อมต่อก็น่าจะค่อนข้างเสถียรนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวคีย์บอร์ดที่คุณเห็นวิบวับวิบวับอยู่ตรงนี้นะฮะมันไม่ใช่ตัวคีย์บอร์ดจริงๆนะครับมันคือ พลาสติกครอบ keyboard เอาไว้ เพราะว่า keyboard จริงๆอยู่ใต้แผ่นตัวนี้นะฮะ ซึ่งแผ่นตัวนี้ก็มีประโยชน์อยู่อย่างหนึ่งนะฮะสำหรับที่ผมเห็นก็คือ เวลาคุณใช้มันเสร็จเล่นมันเสร็จแล้วใช่ไหมคุณแบบกลัวฝุ่นมันเกาะไงคุณก็เอามาควบไว้เหมือนเดิม
Okay.
ไง ทีนี้ฝุ่นก็จะไม่เกาะ keyboard ของคุณนะฮะเหมือนตัวนี้นะครับมีฝุ่นอยู่ด้านข้างๆคุณเห็นไหม อันนี้นี่คือฝุ่นของ keyboard โอ้โห บอกเลยเละเทะมาก ซึ่งเวลาจะทำงานทำความสะอาดทีนี่โอ้โหลำบากมากคุณดูนะฮะเวลาจะทำความสะอาดนี่แบบ ต้องแงะออกมา เนี่ยด้านในมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้มันเป็นตัวของ Green Switch Laser นะฮะซึ่งไฟเขาสวยมากนะครับยอมรับเลยนะฮะซึ่งตัวนี้ผมยังไม่ได้ดูไฟนะฮะแต่ว่า อ่ะเรามาถอดไอ้ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับวางไว้ในกล่องตรงนี้นะฮะโฟกัสหน่อยเฮ้ย โอเคนะครับผมซึ่ง
Okay.
keyboard ตัวนี้นะครับผมไม่ว่าคุณจะเสียบสายหรือไม่เสียบสาย ถ้าหากว่าคุณไม่เปิดสวิตช์ใต้ keyboard คุณก็ใช้ไม่ได้นะฮะซึ่งสวิตช์มันอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นสวิตช์แบบ off และ on นะฮะเห็นไหมฮะ
Okay.
ขอโฟกัสแป๊บนึงนี่นะฮะ off on นะครับเราก็เปิดไปที่ on หงาย keyboard ขึ้นมา มันก็จะมีไฟขึ้นมานะครับผมซึ่งตอนนี้มันไม่มีไฟผมไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนไม่ได้ชาร์จแบตหรือเปล่าโอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่อาจจะเป็นเพราะไม่ได้ชาร์จแบตนะครับผมซึ่ง ผมนี่นะฮะคุณเห็นอะไรไหมฮะ เขาตัดออกไปแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะกดปุ่มต่างๆนั้นๆไม่ได้นะฮะคือเขาเอาออกไปแต่เขาฝังไว้ในตัวปุ่มอื่นๆแทนนะฮะเช่นอย่างตัวนี้เมื่อก่อนไอ้ปุ่มซ้ายขวาล่างบนเนี่ย มันเคยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเหมือนไอ้ตัวเนี้ย ซึ่งเขาก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน
Okay.
ใช่ฮะ แล้วไอ้ F11 เนี่ย ยาวมาถึง12ตรงเนี้ย เขาก็ตัดออกไปแต่เขาเอามาซ่อนไว้ตรงนี้แทน ตรงใต้ปุ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถึงบวกเนี่ยนะฮะ แล้วไอ้พวกปุ่มตรงเนี้ย numpad อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ปุ่ม page up page down in delete อะไรพวกนี้นะฮะเขาก็เอามาซ่อนไว้ตรงนี้ใต้แผงตรงนี้หมดเลยนี่นะเห็นไหมครับนี่นะฮะ
Okay.
in delete page up page down and home นะฮะ PSC อะไรตรงนี้อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผมซึ่ง keyboard ตัวนี้ก็จะมีการกดฟังก์ชันอยู่2นะฮะ2แบบก็คือฟังก์ชันที่1และฟังก์ชันที่2ใครที่อยากจะเชื่อมบลูทูธหรือตั้งค่าบลูทูธให้เชื่อมต่ออุปกรณ์นั้นๆอยู่กับเลข1 2 3 4นะให้กดฟังก์ชันที่2นี่ไงนี่ไงนี่ไงไฟอ๋อมันเป็นแบบกดแล้วมีไฟนะฮะอ่ะ ผมก็ถือวิสาสะตรงนี้ให้ฟังเสียง keyboard ไปเลยก็แล้วกัน ก็อะไรประมาณนี้นะฮะเสียงบลูสวิตก็จะมีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันดังกว่าตัวนี้ยังไงฟังนะครับ
Okay.
นี่นะฮะเสียงมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันเป็น green switch ตัวนี้เป็น blue switch นะฮะเนี่ยหน้าตาสวิตช์ก็จะประมาณนี้นะ ผมแกะมาให้ดูค่อนข้างที่จะยากนะฮะนี่นะฮะ blue switch ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมซึ่งปุ่มเขาก็จะมีซ่อนฟังก์ชันเอาไว้อยู่ใต้ล่าง ปุ่ม ผ่านสายตาเรานั่นเองนะก่อนเราเสียบ ปุ่มคืนเข้าไปก่อน ที่ผมรู้มาคร่าวๆก็คือการเปลี่ยนฟังก์ชันโหมดสี จะเป็น F1 ใช่ปะแล้วกดเลข 9 ใช่ไหม หรือว่าฟังก์ชัน 2 เลข 9 อ๋อ เป็นฟังก์ชัน 2 แล้วก็เลข 9 นะฮะ ซึ่ง แสงมันไม่ค่อยสว่างนะเขาบอกฟังก์ชันแล้วก็บวก ฟังก์ชัน 2 แล้วก็บวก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  เหมือนว่าไฟมันจะสว่างแค่นี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าแบตมันอ่อนหรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมขออนุญาตนะครับผมโอ้ยมันไม่โฟกัสว่ะ ผมขออนุญาตไปเสียบสายสักครู่แล้วกลับมาใหม่นะครับผมขออนุญาตนะครับ
A few moments later.
เอาแล้วนะครับ เราก็กลับมากันอีกครั้งแล้วนะฮะผมซึ่งเมื่อกี้ผมก็ไปเสียบสายมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่นะฮะเสียบสายตรงนี้นะครับผมเชื่อมต่อกับตูด
Okay.
PC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งนี้นะฮะมินิ keyboard ซึ่งมันเล็กจริงๆนะฮะคุณดูมือผม นี่นะฮะโอ้โหมันเล็กมากนะครับผมท่านผู้ชมมันเล็กมากจนถึงขนาดที่ว่า เวลาคุณจะเล่นคุณตั้งอย่างนี้ก็ได้ ถ้าคุณแบบเทพพอนะคุณจะเล่นวางแนวนอนก็ได้ แล้วดูนะฮะสิ่งสำคัญนะครับผมคุณดูรอยเก่าไอตัว keyboard เก่าผมนะมันมาถึงตรงนี้เลยนะ เนี่ย คุณดู เนี่ยมันมาถึงตรงกับไอ ขาจอพอดีเลยนะฮะเวลาลากเมาส์นะ ชนป๊อกเนี่ยอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะยังพอเล่นได้แต่พอเวลาแบบ เล่น PUBG อ่ะแบบเวลาคนยืนอยู่ข้างหลังเงี้ยเราจะหันไปฟุบป๊อกไม่ได้หรือเวลาคนวิ่งผ่านหน้าเราไปทางซ้ายเราจะลากเมาส์ไปปุ๊บป๊อกเรียบร้อยแต่ดูนะฮะพอผมเป็นตัวมินิ keyboard ปุ๊บ
Okay.
ผมสามารถขยับไปตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ และสิ่งที่ผมได้กลับมาก็คือพื้นที่อีก 40% ที่เหลือของ keyboard ที่เขาตัดออกไปนั่นเองนะซึ่งเวลาผมจะสเปรย์หรือว่าจะเล่นเกมอะไรก็ตามผมจะตวาดเมาส์ ยังไงผมก็ไม่ชนแล้วนะฮะทีนี้จะชนก็คือแบบถ้าเล่นเมาส์ช้าจริงๆอ่ะซึ่งผมเป็นคนเล่นเมาส์เร็วอยู่แล้วนะฮะผมซึ่งเพราะว่าที่เล่นเมาส์เร็วก็เพราะพื้นที่มันแคบนั่นแหละฮะก็ต้องมาปรับตัวใหม่กันอีกทีนะฮะซึ่งเนี่ย
Okay.
ไม่ชนแล้วนะฮะ ค่อนข้างที่จะดีและตอบโจทย์ผมเป็นอย่างมากแต่ว่าการใช้งานนี่ก็ยังไม่รู้นะฮะเพิ่งซื้อมาแล้วได้ลองใช้ไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมนี่แหละครับแล้วทำไมไฟมันไม่วิบวับวะ ซึ่งไฟก็อาจจะไม่สว่างสู้เท่าไอตัวเก่าไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดไฟแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมกลับมานะ นี่นะครับผมเวลาปิดไฟเสร็จนี่นะฮะภาพที่คุณจะเห็นหรือสีที่คุณจะได้รับชมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งไอตัวนี้มันเหมือนเวฟออกจากตรงกลางปะ
Okay.
อันนี้จะเป็นสีแบบชั้นๆอันนี้จะเป็นสีแบบเวฟนะฮะไล่จากซ้ายไปขวานะครับผมจะมีค่อนข้างสวย สวยใช้ได้ ตอนกลางคืนก็ ไม่ได้มืดจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้สว่างจนเกินไปนะครับผมอันนี้ก็เวลาถ้าเราปรับแสงสุด ก็จะประมาณนี้ มันก็จะเตือนบอกว่าอันนี้มึงปรับสุดแล้วนะ อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะลดแสงแล้วก็กด control ตัวที่2นี่นะ control 2ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือ control 1เอ้ยฟังก์ชัน1ยึดลูกกูพูดผิด อันนี้คือฟังก์ชัน1นะฮะเดี๋ยวก่อนผมโฟกัสมาอันนี้ฟังก์ชัน1นะครับผม
Okay.
อันนี้ฟังก์ชันที่2 กดฟังก์ชันที่2 แล้วก็ บวกคือเพิ่มแสง อันนี้คือสุดแล้วนะ มันเลยกระพริบเตือนนะครับผม ถ้าจะลดแสงก็คือฟังก์ชัน2 กดบวกลบ กดลบนะฮะ นี่คือไม่มีไฟแล้ว
Okay.
กดยังไงก็ไม่มีไฟ ฟังก์ชัน 2 กดบวก ปั๊บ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 ไฟสว่างสุดก็จะกระพริบเตือน แล้วก็จะขึ้นเป็นไฟที่เราเซตเอาไว้นั่นเองครับผม ซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะฮะคร่าวๆของคีย์บอร์ดตัวนี้นะขออนุญาตไปเปิดไฟแป๊บมันมืดตึ๊ดตือเลย ก็มีประมาณนี้นะครับผมมันก็ทำให้คอมของผมหรือว่าพื้นที่ของโต๊ะคอมผมนั่น
Okay.
สะอาดตามากขึ้นแล้วก็ ไม่แคบกว้างขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวคีย์บอร์ด EGA Type K4 นะฮะผม เป็น TKL 60% keyboard ตัวนี้นะครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เพราะผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะก็รู้เท่าที่รู้บอกเท่าที่รู้นะฮะผม ซึ่งฟังก์ชันอะไรพวกนี้คุณก็ไปเรียนรู้ศึกษาดูรีวิวกันเอาเองนะฮะผมซึ่งสวิตช์ก็เปิดอะไรให้ดูไปที่เรียบร้อยอธิบายไปคร่าวๆแล้วนะฮะ
Okay.
ซึ่ง สำหรับวันนี้ผมก็อาจจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรืออะไรก็ตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ